กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาล่าสุดนะคะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ฉันชัยสิทธิพันธ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบรรยายในหัวข้อชีวิตลิขิตเองนอกเหนือจากนี้ก็ยังได้รับความรู้จากนักวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่องกัญชาและกัญชงไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
ในการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่ 2 ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กล่าวบรรยายในหัวข้อชีวิตลิขิตเองโดยกล่าวไว้ว่าการเตรียมตัวชีวิตเราโดยเฉพาะการมีความรู้เรื่องความตายเพื่อนำไปปรับใช้ตามบริบทของแต่ละบุคคลนั้นถือว่ามีความสำคัญมากเนื่องจากความตายเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแต่ในปัจจุบันสังคมยังมีการพูดถึงเรื่องของความตายน้อยมากในมุมมองของแพทย์มองถึงเรื่องความตายทางการแพทย์ว่าเป็นการเสียชีวิตทางกายหัวใจหยุดเต้นอวัยวะต่างๆไม่ทำงานสมองตายภาวะที่สมองตายไม่ทำงานมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยที่ชัดเจนผู้ป่วยสามารถมีชีวิตได้ด้วยเครื่องประคองชีพในทางกฎหมายผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วซึ่งผู้ป่วยสามารถบริจาคอวัยวะได้จะถือเป็นประโยชน์มหาศาลทั้งนี้โดยส่วนใหญ่คนกลัวตายเพราะกลัวทรมานก่อนตายกลัวไปอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดีกลัวการจะเป็นภาระกับคนที่เรารักในช่วงเจ็บป่วยและยังมีความเป็นห่วงคนที่อยู่เบื้องหลังมาจากไปกลัวการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักแต่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตายได้หากมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ก่อนยอมรับในสังคมจะมีมุมมองเรื่องของการตายที่มีความแตกต่างกันแต่ละบุคคลที่มีความเชื่อทางสังคมและจิตใจขณะที่ทางการแพทย์จะให้ความหมายการตายดีหมายถึงการตายในเวลาอันควรการตายไม่ทุกข์ทรมานมีการเตรียมตัววางแผนที่ดีการดูแลทั้งทางร่างกายและจิตใจโดยผู้ที่แสดงเจตจำนงสามารถทำหนังสือก่อนตายทำแล้วเปลี่ยนแปลงได้แพทย์จะใช้หนังสือฉบับนี้พิจารณาในการรักษาอย่างไรก็ตามเมื่อทำหนังสือแสดงเจตจำนงก่อนตายแล้วต้องบอกแพทย์บอกญาติให้คุยเรื่องการตายในครอบครัวมีไว้เพื่อลดความขัดแย้งซึ่งปัจจุบันคนไทยทำหนังสือแสดงเจตจำนงก่อนตายน้อยมากส่วนแนวทางสำคัญในการเตรียมตัวตายอยู่แบบมีคุณภาพหาต้นทุนทางใจลดความห่วงให้น้อยลงเข้าใจสภาพร่างกายอย่าหวังปาฏิหาริย์คุยกับญาติและแพทย์ถึงสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นในระยะสุดท้าย รองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ฉันชายยังกล่าวแนะนำว่าการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตควรใช้เพื่อซื้อเวลารอให้อวัยวะฟื้นตัวและกลับมาทำงานได้แต่ไม่ควรใช้ยื้อชีวิตดังนั้นอย่าไปคิดเรื่องตายดีแต่ให้อยู่ดีก่อนตายโดยใช้วิธีการดูแลแบบประคับประคองควรเริ่มต้นเมื่อเป็นโรคที่รักษาไม่หายเน้นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและญาติสำหรับประเทศไทยจะมีการนำการุณยฆาตหรือเป็นการจบชีวิตเพื่อไม่ให้ทรมานมาใช้เมื่อใดนั้นรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ฉันชัยกล่าวว่าต้องขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยต้องมีความเข้มแข็งเรื่องการบังคับใช้กฎหมายและไทยมีความพร้อมเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมประชาชนมีความรู้ความเข้าใจรวมทั้งมีกฎหมายลูกรองรับ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อดิต ทัศนรงค์คณบดีวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวในหัวข้อ Cannabis Business ว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยพูดถึงเรื่องกัญชากัญชงทั้งนี้กัญชากัญชงมีสาร THC ที่มีผลต่อจิตใจและระบบสมองและส่วนสาร CBD มีสารที่ช่วยลดการอักเสบเพิ่มความอยากอาหารเมื่อเวลาร่างกายได้รับสารที่เกินขนาดสาร THC จะออกฤทธิ์กระตุ้นที่บริเวณสมองเป็นหลักดังนั้นการบริโภคกัญชาและกัญชงต้องศึกษาอย่างละเอียดและรอบคอบเพราะการนำกัญชาและกัญชงไปใช้มีความแตกต่างกัน ส่วนทางรองศาสตราจารย์ดร.ชิราวุธเพชรเย็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวถึงการพัฒนาพืชเศรษฐกิจใหม่อย่างกัญชากัญชงเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ว่าทำอย่างไรให้ประเทศไทยเดินหน้ามุ่งไปสู่กัญชาเสรีได้อย่างยั่งยืนทั้งนี้กัญชงกัญชาเป็นพืชในกลุ่มคานาบิสซาติวาจะมีสาร CBD ที่ทำให้มีผลรู้สึกผ่อนคลายและสาร THC ที่มีผลต่อระบบประสาทเป็นสารต้นเหตุของอาการเมาเช่นเดียวกันกับกัญชาโดยสาร THC ในต้นกัญชงและกัญชาตามปกติจะมีค่าอยู่ที่ประมาณร้อยละ3ถึงร้อยละ15แต่อย่างไรก็ตามการปลูกกัญชงสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมของประเทศเนเธอร์แลนด์และสหภาพยุโรปถูกกำหนดให้ใช้พันธุ์ที่มีสาร THC ไม่เกินร้อยละ 0.2 ซึ่งไม่สามารถนำมาทำเป็นยาเสพติดได้สำหรับประโยชน์ของเส้นกัญชงนำมาใช้ประโยชน์อย่างมีคุณภาพสูงมากมีคุณสมบัติที่แข็งแรงกว่าผ้าฝ้ายสามารถดูดซับความชื้นได้มากกว่าไนลอนและให้ความอบอุ่นได้มากกว่าลินินกัญชงที่ดีที่สุดอยู่ที่ประเทศอินเดียกัญชงถือว่าเป็นพืชที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อยอดทางธุรกิจได้มากมายและกำลังเป็นสินค้าที่นิยมของผู้บริโภคกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนทั้งต้นใบเมล็ดเปลือกสามารถแปรรูปนำไปทำผลิตภัณฑ์ได้มากมายหลากหลายสามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทออุตสาหกรรมกระดาษอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพ ปัจจุบันการปลูกกัญชากัญชงในประเทศไทยไม่ต้องขอใบอนุญาตแล้วโดยให้ใช้ปลายทางที่เอาไปแปรรูปต้องเป็นผู้ดำเนินการขอใบอนุญาตแทนแต่ผู้ปลูกลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนรักกันทำให้ประชาชนเข้าถึงการปลูกได้ง่ายขึ้นเนื่องจากการลงทะเบียนเป็นการระบุพิกัดพื้นที่ปลูกเพื่อตรวจสอบได้ว่าพื้นที่ปลูกมีสารตกค้างหรือไม่แต่การทำให้ประชาชนเข้าถึงการปลูกได้ง่ายขึ้นอาจจะควบคุมคุณภาพได้ยากขึ้น การกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ที่มาจากพืชสกุลกัญชาขอใบอนุญาตสกัดเท่านั้นเนื่องจากต้องมีสารมาตรฐานนำเข้าจากต่างประเทศกลุ่มธุรกิจที่เป็นพวกสกัดต้องมีค่า CBD และ THC ได้ตามที่มาตรฐานกำหนดเช่นยาหยอดสเปรย์พ่นคอและกลุ่มที่ใช้ได้เลยไม่ผิดกฎหมายคือกลุ่มเมล็ดซื้อขายได้ตามปกติมีแค่ผลตรวจและระบุที่ไปที่มาชัดเจนได้ กฎระเบียบในการกำกับดูแลเฉพาะหรือร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีส่วนประกอบสารสกัดจากกัญชาหรือสารสกัดจากกัญชงที่ได้รับการยกเว้นจากการเป็นยาเสพติดให้โทษปีพุทธศักราชเพื่อใช้สำหรับผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากสารสกัด CBD การสกัดสาระสำคัญจากกัญชากัญชงจะมีกระบวนการขั้นตอนเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบการสกัดโดยเอทานอลขั้นตอนการทำให้บริสุทธิ์ถูกควบคุมด้วยระบบปิดและการสร้างผลึก ในปัจจุบันประเทศไทยมีแปลงปลูกกัญชาเพิ่มขึ้น15%โดยในปี 2568 จะมีข้อกำหนดการปลูกพืชผลทางการเกษตรต้องได้รับมาตรฐานการเพาะปลูกมาตรฐานการจัดการมีการแพ็คบรรจุสินค้าที่ได้มาตรฐานทั้งหมดปกป้องสินค้าและการตรวจสอบคุณภาพสินค้าในปัจจุบันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้องมีการกำกับมาตรฐานทำให้ไทยสามารถเป็นผู้กำหนดราคาส่งออกสินค้าทางการเกษตรได้รวมทั้งพระราชบัญญัติสิทธิบัตรกัญชาและกัญชงเพื่อให้ประเทศไทยเป็นเจ้าของธุรกิจที่ยั่งยืนได้โดยสิทธิบัตรจะมีอายุคุ้มครอง 20 ปี
คุณผู้ชมคะสำหรับหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่ 2 นี้นะคะจะเน้นย้ำในการให้องค์ความรู้ตามศาสตร์การแพทย์ 5 ด้านที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยประยุกต์แพทย์แผนจีนแพทย์ที่ใช้หลักดุลยภาพบำบัดรวมถึงธรรมชาติบำบัดหรือโฮมิโอพาธีรวมถึงนำไปสู่ภาคปฏิบัติด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงเพื่อแผ่ไปถึงครอบครัวชุมชนสังคมและช่วยทำให้ประเทศชาติของเรามีพลเมืองที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจแจ่มใสด้วยนั่นเองค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ